ขอบคุณที่มารับชมนะคะทุกคนนะ รอดูว่า เมนูต่อไปเราจะเป็นเมนูอะไรนะคะทุกคน ขอบคุณที่มารับชมนะคะทุกคนนะ รอดูว่า เมนูต่อไปเราจะเป็นเมนูอะไรนะคะทุกคน ไปค่ะคำโตๆน้ำพริกกะปิที่เราตำไว้ในใส่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคนเนาะ เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านมั่งนะคะทุกคนก็ต้มไว้ ใครผ่านมาแถวนี้ อยาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ เมนูของเราก็คือผัดหน่อไม้ใส่ไข่เนาะ แล้วก็มี ไปค่ะคำโตๆน้ำพริกกะปิที่เราตำไว้ในใส่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคนเนาะ มีแตง ป้าไก่จะผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดนึงอะทุกคนมันจะหอมอร่อย กินเล่นกินหัวไป หน่อไม้ของเรามีเยอะเมื่อวานนี้ตัดมาก็ เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านมั่งนะคะทุกคนก็ต้มไว้ พอเราใส่ไข่ลงไปเราอย่าเพิ่งไปคนใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปเก็บใบ แมงลักในสวนนะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาล้าง ผัก ล้างๆแล้วก็ไปใส่ในกระทะแล้วก็ค่อยๆกลับ <coughs> มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นไหม้ของกระทะ อร่อย นะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ป้าไก่จะผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดนึงอะทุกคนมันจะหอมอร่อย อร่อย เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านมั่งนะคะทุกคนก็ต้มไว้ เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านมั่งนะคะทุกคนก็ต้มไว้ น่ากินไหมทุกคน ผัดกินเล่นกินหัวด้วยนะทุกคนผัด บางทีก็เอามากินเล่นไม่ต้องกินกับข้าวผัดให้รสจัดๆไว้หน่อย มีน้ำพริกกะปินะคะผักสด ผัก พอเราใส่ไข่ลงไปเราอย่าเพิ่งไปคนใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปเก็บใบ แมงลักในสวนนะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาลักได้หน่อไม้ก็แวะมานะคะทุกคน อยากได้หน่อไม้ก็แวะมานะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ เมนูของเราก็คือผัดหน่อไม้ใส่ไข่เนาะ แล้วก็มี พอเราใส่ไข่ลงไปเราอย่าเพิ่งไปคนใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปเก็บใบ แมงลักในสวนนะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มา อยากได้หน่อไม้ก็แวะมานะคะทุกคน ป้าไก่จะผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดนึงอะทุกคนมันจะหอมอร่อย ป้าไก่จะผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดนึงอะทุกคนมันจะหอมอร่อย พอเราใส่ไข่ลงไปเราอย่าเพิ่งไปคนใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปเก็บใบ แมงลักในสวนนะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาล้าง ผัก พอเราใส่ไข่ลงไปเราอย่าเพิ่งไปคนใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปเก็บใบ แมงลักในสวนนะปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาล้างได้หน่อไม้ก็แวะมานะคะทุกคน ล้างๆแล้วก็ไปใส่ในกระทะแล้วก็ค่อยๆกลับ <coughs> มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นไหม้ของกระทะ อร่อย ผัก ผัก กินเล่นกินหัวไป หน่อไม้ของเรามีเยอะเมื่อวานนี้ตัดมาก็ ไปค่ะคำโตๆน้ำพริกกะปิที่เราตำไว้ในใส่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคนเนาะ มีแตง